เอาเมื่อนี่ละมือขาสิเศร้าห่านไม่ไง เพราะว่าได้มาล่ำเสดารา ผมกับดาราฮอลลีวูดคือกันละ หน่อยว่ามันสีลาวคนห้อนสมบัติเนี่ยอยากได้ฮอดพัดลม ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมกวมอีสานบ้านเฮาอยู่20 จังหวัดเดอโม ภาคอีสานใหญ่กว้างกวมบ้าน กวมทาน ให้อันเอา ปัญหาเฮา โอ้โห ละนา บัดนี้ฟังเอาเด้อเด้อท่านเศร้าอีสานหน่อยใหญ่ อีสานเหนือและใต้ ฟังทอนบอนสีลำ บุญเสริมขอตอกย้ำนำเขาใส่หัวตะปู บ่เป็นศิษย์สอนคู่โปรดอภัยในเด้อทานภาคอีสานเฮากวาง1 ใน 3ของประเทศอาณาเขตในกวางคนกระแน่นอังโอ มีปัญหาพบพ่อยิ่งใหญ่ในสังคม เด็กนักเรียนเกเร มุนเพกับยาบ้ามีปัญหาหลายด้านการปกครองของพ่อแม่มีแต่ทางสีเกเสเสงเจ้าเบ่งทางครอบครัวเลยแตกมางความอบอุ่นก็เลยจางไปคนทางคนทิศเพราะว่าติดยาบ้าปาบุตาบุตรีซ้ำศีลธรรมก็เลยเสื่อมปาลูกเล็กเด็กหนุ่มน้อยให้พ้อยได้โดดรับการเป็นปัญหาอีกซ้ำยิ่งใหญ่ในสังคมเจ็บยาบ้าติดอีกซ้ำปัญหาใหญ่ในสังคมจบลงพ่อปั่นหินดิ่งเหวเลวหลิวเด็กบ่ฟังคนเฒ่าเอาหัวดำบอกก้อนหัวดอนสักไม่เท่า ตามกฎ ย่างบ่ทัน ย่างบ่ทัน โอ้ ละนา เศรษฐกิจขาดสะบั้นเท่าทั่วทุกหัวเมือง ระบาดไปสารทิศทั่วโลกนกากวง ราคาของก็แพงขึ้นราคาเงินก็ตกต่ำ มีแต่แนวจอกซ้ำตำเขานำทวี ทั้งภาษีกระบีปีนี่ไงIMF ประชาชนในกัดเล็บนังเงาเก่าคนนี่ทุ่มหัวจนล้นคนจนเลยแห่งเหี่ยวความทุกข์จนมาขอดเขียวเที่ยวอยู่ว่าเป็นน้อยด้านสังคมก็บ่เรียบร้อยด้านในครับในบารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเพิ่นได้จัดการเกียงเสียงประชาชนเว้าว่าเอาจริงอย่างยิ่งใหญ่จัดระเบียบด้านสังคมให้ได้ไทยบ้านได้อยู่ดีหนึ่งตำบลวานีให้ได้หนึ่งผลิตภัณฑ์การจักสานฝีมือมือพันธุ์พืชพันธุ์ธัญญาพรปลูกหัวหอมกระเทียมไว้เอาไปขายในตลาดเศรษฐกิจกอบกู้เอาเงินเข้าใส่กระเป๋าสังคมไทยสิบ่ได้โศกเศร้าให้ลูกตื่นมื่นตา พวกเสพยาแห่โลหินจงปราบมันให้สูญสิ้น รัฐบาลอุ้งอิงใส่นโยบายเขาเป็นสงครามบามบาปไปกระสาบทั่วบ้านขามกองทั่วแผ่นดินกำจัดไทยให้สูญสิ้นกินอยู่สุขสบายปปช.ลอฟัน พวกโคตรโกงกินบ้านรัฐบาลอุ้งอิงนี่เพิ่นมีความปลอดโปร่งปราบปรามข้อรับชันพวกกินบ้านเป็นอันเห็นประชาชนในเลือกเป็นนายกมือฉมัง มือฉมังตัวได้เงินหมื่นหรอ ผู้ใดเป็นก็ผู้ใดจะเชื่อไว้เป็นอุ้งอิงก็มาหลดได้ว่าสาธุคนดีใจ ประชาชนได้เลือกเฟ้นเป็นนายกมือสมังประชาชนชาวไทย บ่ทุกข์จนหนให้แม่นสิเป็นเจ็บไข้ไอขยื้อคือว่า30 บาทเด้อแม่บา รักษาได้ทั่วไป ทั้งภาคเหนือภาคใต้อีสานใหญ่ก็สมเชยเศรษฐกิจพอเพียงเที่ยงตรงคงที่มีพอกินพอใช้อย่าฟุ่มไฟแจกใจมีความหมายใหญ่กวงในหลวงทาน เป็นสังมาไว้เหนือฟ้า ทานห่วงเงา ใส เป็นเงา โอ้ยน้อยนะ มันได้ลำคักแน่ได้มือนี่ มวนผู้เดียวดอกกระยา ผู้ใดบ้านี่
สุดยอดมากเลย
ม่วนแท้ จะเป่าปิดหยังไปไหนเด้อล่ำมวนมวนจังสิ เป่าหนีไปทางอื่นเด้อ จะเป่าให้เขาขันหัว ลำมวนป่านนี้อย่าเป่าให้เขามาหันขันหัวปูมือกับหัวปูตีนใส่กัน
ให้พ่อใหญ่สอยจะบาทให้แม่ใหญ่ สอยพี่น้องฟังสอย พ่อใหญ่เสริมเป็นพ่อหมายเมียตาย8 ปีกว่า ท่านไปอยากได้ผัวเป็นหมอลำคือพ่อให้โทษจ่อเลี้ยงมา สุขภาพของผู้ขาขาก็ปวดข้างโอ้ยโอ้ย แต่ว่าค่อยแข็งบัดเหลืองแสลงเด็กนุ่มเขาย่อมแพ้ กันสันสนใจโทษมาแม่ให้โทษมาโดยด่วน ท่านผู้ใดได้นวลกันพ่อใหญ่เสริมได้นวลขึ้นละ8ละ9สิหลวงเว่าว่าไอ้แซ่บ
เมื่อไรไปใส่น้องกุดปี สั่งมาคือกำลังเดียวกระดักกระเดียเป็นเมืองบ้านเจ้ายุ่นใจ